และในคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดไม่ลับในการฟาร์มตัวของผง dust หรือว่าเป็นตัวของ Core นะครับที่เป็นระดับ mythic นั่นเองนะครับก็วิธีการฟาร์มเนี่ยผมว่าผมฟาร์มยังไงเนาะแล้วก็มีเคล็ดลับยังไงในการเออไม่ลับดินะครับในการฟาร์มเนี่ยยังไงเนาะทุกคนอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามามาบอกกันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูของผมตอนนี้นะคือจริงๆผมคิดว่าใครที่เล่นเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Core อะไรอย่างงี้นะครับอืมแต่ว่าวิธีการฟาร์มของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าเนี่ยอันนี้คือของที่ผมได้อยู่เอ่อต่อรอบตอนนู้นนะแต่ว่าผมยังทำไม่สุดนะครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นเคล็ดเทคนิคเรื่องนะครับที่สามารถทำได้ตอนนี้ในวิธีเดียวนะครับอืมที่ผมคิดว่าทำได้นะทุกคนอย่างแรกที่ทุกคนจะต้องมีนะครับนั่นก็คือตัวของจำนวนของ ticket นะครับใครตันได้ก็ดีนะครับใครทำตันได้ก็ดีแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ หกพัน เนาะซึ่งผมบอกเลยว่า หกพัน เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ประมาณเยอะนะครับคือเอาจริงๆอันนี้ที่ผมฟาร์มมาเนี่ยจำนวนการใช้เนี่ยคือมันใช้น้อยนะครับเพราะว่าจะทำตัวของ Relic เอช จี เอ็ม ได้เนี่ยจะต้องใช้ตัวนี้นะครับเอาเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ของผง dust เนี่ยหนึ่งร้อยเนาะเพราะไอ้ที่ผมฟาร์มมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เพราะว่าอันนี้คือจริงๆคือผมสามารถทำทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสามสิบสาม relic เลยนะครับอืมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อถามว่าพวกนี้ฟาร์มมาทำไมนะทุกคนก็เอามาฟาร์มไว้ทำพวก เอช จี เอ็ม นะครับซึ่งตอนเนี้ยผมทำ เอช จี เอ็ม ตันแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่ามี relic ตัวอื่นที่ผมยังไม่ได้ทำตันนะเพราะว่าแบบแต่ละสายอย่างเงี้ยนะเพื่อแบบ เผื่อเอาไว้ในการทำอย่างอื่นนะอย่างเช่น Shadow Level อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกเอ่อ Weapon Level อะไรอย่างงี้ก็ต้องไปทำนะครับแต่ตอนนี้คือผมทำหมดแล้วมันจะมีเอ่อบาง relic นะครับที่ผมใช้บ้างนะนั่นก็คือพวก drop นั่นเองนะครับอันนี้ครับก็จะเป็น relic พวก drop บ้างนะครับที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะพวก เอช จี อง เอช จี เอ็ม อย่างงี้นะครับก็คือเอาไปทำนะครับเวลาแบบทำ drop อะไรอย่างงี้เนาะทุกคนแต่ว่าที่สำคัญจริงๆน่าจะมีพวกเลเวลนะครับที่ผมจะทำทิ้งไว้เนาะแต่ว่า drop เนี่ยก็ก็สำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งใน patch นี้ก็ยังเป็นดาบอยู่นะครับที่ยังเก่งอ่ะนี่นะครับก็คือถ้าเราจะขึ้นพวก relic เป็น เอช จี เอ็ม ได้เนี่ยเราจะต้องใช้ผง dust หนึ่งร้อยแล้วก็พวก coin เนี่ยหนึ่งร้อยเลยนะเป็นระดับ mythic คือผมสามารถทำได้ประมาณสาม สามร้อยสามสิบสาม relic นะครับซึ่งผมก็ฟาร์มมาเกินอยู่แล้วนะครับก็วิธีการฟาร์มเนี่ยง่ายๆเลยครับคุณจะต้องมีตัวของ ticket เนี่ยอยู่ที่ประมาณตันนะครับผมคิดว่านะถ้าใครจะฟาร์มนะประมาณตันก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถ เอ เอฟ เค ได้เรื่อยๆนะอันนี้ก็เกี่ยวกับการ เอ เอฟ เค นะครับเปิดทิ้งไว้แบบตอนนอนนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดทิ้งไว้ตอนนอนนะครับก็อย่าลืมที่จะอยากลองฟาร์ม Roblox แบบไม่ต้องเฝ้าจอไหมต้องลองนี่เลย UgPhone มือถือคลาวด์ฟาร์มเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากแรงแนะนำแพ็คนี้เลย เอ็ม วี ไอ พี สเปคแรงกว่าเดิม สาม เท่า เอ เอฟ เค ลื่นหัวแตกโหลดแอปแล้วใส่โค้ดเลย xiao เจ็ดเจ็ดเจ็ด รับทันที สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชรโอเคครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับเอ่อ เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะทุกคนก็อย่างแรกนะครับว่าผมฟาร์ม ticket ยังไงนะถามว่าพี่มีเวลาฟาร์ม ticket ยังไงเอาจริงๆช่วงนี้ผมก็เปิดเทอมนะไม่มีเวลาฟาร์ม ticket เลยนะครับผมก็เลยมาฟาร์มตรงนี้เนาะนี่ตัวของ Infinite Desert นั่นเองนะครับผมก็เปิด UgPhone ในการฟาร์มไว้นะครับเนี่ยให้เราเข้ามานะครับแล้วก็กด Create แล้วก็สร้างตั้งแต่จอยนะครับตั้งแต่ wave ที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าการที่เราจะรีจอยนะครับหรือว่า ในแต่ละดันเนี่ยมันสามารถที่จะต้องเสีย ticket นั่นเองนะครับอืมเพราะว่าเราจะยืนในในนั้นตลอดและสายที่ผมเล่นจะเป็นสายดาบนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดเงาอัพอะไรเยอะแยะนะครับคือเราอัพแค่นี้เนาะทุกคนระยะแล้วก็ damage แล้วก็กด auto attack ได้เลยนะครับมันก็จะทำการตีให้สามารถ เอ เอฟ เค ได้ทั้งวันนะครับคือผมคิดว่าหนึ่งวันเนี่ยมันก็ตันแล้วนะครับคือเราจริงๆคือแลกกับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราเปิดเปิดทิ้งไว้อะแต่ว่าเนี่ยครับวิธีการ เอ เอฟ เค เนาะเหลือแล้วก็บางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าวิธีการ skip ชั้นตัวของ หนึ่งร้อย เนี่ยพวกพวกชั้นดัน หนึ่งร้อย นะครับร้อยชั้นอะนะครับฟาร์มยังไงนะทุกคนเนี่ยให้เราเลื่อนกด setting มานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีคำว่า เอ เอฟ เค setting นะครับให้เราทำการกดเปิดแล้วก็กด open ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ทำการติ๊กทุกอันเลยนะครับอ่ะอย่างแรกอันนี้นะครับจะเป็นการ เอ เอฟ เค ตัวของ key key dungeon นะครับอันนี้จะเป็นตัวของปราสาทร้อยชั้นนะครับส่วนอันนี้เป็นจะเป็น infinite desert นะก็คือมันจะเปิดเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมากดรีเองนะครับส่วนอันนี้ก็ปราสาทไร้ขอบเขตนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อของอีเวนต์นะครับเขาก็ยังไม่ได้เอาออกไปเนาะแต่ว่ามันไม่ต้องใช้แล้วนะครับ boss rush ก็เหมือนกันเนี่ยที่เขาเปิดไว้นะอ่ะหลังจากที่ทุกคนฟาร์มตัวของเอ่อ ticket ไปแล้วนะครับผมก็ให้เรามาที่ boss rush นะครับนี่ boss rush ตรงนี้เลย ก็จำว่าเราต้องฟาร์ม boss rush นะครับเพราะว่าไอ้ผงพวกเนี้ยไอ้พวกผงแบบที่เราจะต้องใช้ในการอัพตัวของ เอช จี เอ็ม นะครับในมากๆเนี่ยสามารถหาได้แค่ใน boss rush เนี่ยอย่างเดียวนะครับแถมจะต้องเล่นตัวของโหมด Insane นะครับถามว่าทำไมต้องเล่นโหมด Insane ครับเราผมแนะนำว่าให้เล่นโหมด Insane ขึ้นไปแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย Insane ยังไหวนะครับคือ Ultra เนี่ยไม่ไหวนะครับคือ Insane เนี่ยคนเดียวไหวนะครับเพราะว่าตัวของ Core ตัวนี้นะครับมันจะ drop ในแค่ของ Insane เท่านั้นนะครับส่วนใครที่เล่นโหมด Hard โหมด Normal อย่างเงี้ยนะครับก็คือมันสามารถ drop เอ่อ dust เนี่ยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่ drop ตัวของ Core ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มใน Insane นะครับเพื่อในการฟาร์มเนาะมันจะได้ทั้งสองอันเลยนะครับคือเราเล่นเอ่อจบหนึ่งครั้งเนี่ยได้ทำทั้งหมดเอ่อประมาณหนึ่งอันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะส่วนอันเนี้ยผมว่าน่าจะได้ทีละร้อยเนาะผมไม่แน่ใจว่ามันได้ทีเท่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจบอันนึงเนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์ drop อยู่นั่นเองนะครับและแถมว่าทำไมต้องฟาร์ม ticket นั่นเองนะครับก็ถ้าเราเล่นจบครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันทำการรีโดยการใช้ ห้าสิบ ticket นั่นเองนะครับอืมซึ่งผมคิดว่าใครที่แบบไม่มีเวลาในการฟาร์ม ticket ก็มาฟาร์มในใน Infinite Desert นะครับแต่ว่า Infinite เนี่ยก็ใช้ ticket ในการรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครที่เล่นตั้งแต่ wave ที่ หนึ่ง จนถึง wave แบบสูงสูงเลยนะ อย่างของผมเอ่อหนึ่งถึงสี่ร้อยนะครับใน wave สี่ร้อยนะก็จะมี ticket มันจะแบบบวกเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะใช้ ticket ในการรีก็ตามนะครับแต่ว่าเราจะได้ ticket เนี่ยมากกว่าในการรีเข้าใจปะเออประมาณนั้นนะครับมันก็สามารถที่จะฟาร์มได้นะเราไม่ต้องไปกดเอ่อ dash หรือว่าเข้า dungeon อะไรอย่างนี้นะครับเสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่ม จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้ตัวกลางก็ต้องรอนาน เผลอๆเจอตัวกลางปลอมอีก ปวดหัวปวดหัว ใช้ เซฟซอน ดอท ซี โอ แพลตฟอร์มตัวกลางการซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคล มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow สร้างห้องซื้อขาย ผู้ซื้อชำระเงินผ่าน safezone dot co ผู้ขายส่งของจริง ตรวจสอบและยืนยัน จบ ซื้อขายผ่าน Partner Code ตอนสร้างห้องดีลจะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงด้วยนะ สำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์ สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยไร้โกง เข้า safezone dot co นะครับ ก็วิธีการฟาร์มเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะทำการเปิด เอ เอฟ เค ไว้อย่างนี้นะทุกคนเนี่ยครับ เอ เอฟ เค setting แล้วกด open เนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมเปิดไว้ทั้งหมดนะ แล้วก็กดเปิดไว้นะครับ แล้วเราก็กดตีอย่างนี้อย่างเดียวนะครับสำหรับสายดาบเนาะเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของเอ่อบอสรัดเนี่ยมันจะมีการ drop ตัวของโทเค็นตัวนี้ด้วยเราก็สามารถฟาร์มควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมีตัวของ ticket ตรงนี้เนี่ยที่เราจะได้มานะครับ คือมันจะสุ่มนะครับ มันไม่ได้สุ่มแบบตลอดนะครับ คือที่เราจะเสีย ticket เนี่ยเราเสียทั้งหมด ห้าสิบ ticket นะ ถ้าใครโชคดีนะครับ ต่อรอบเนี่ยเราสามารถฟาร์ม ticket ตัวนี้นะครับ แล้วมัน drop ได้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ เท่ากับว่าเราสามารถยืนในนี้ได้ฟรีๆนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะเนี่ย มันก็จะเพิ่มมาตรง ticket เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดได้นะ แล้วเราก็จริงๆเนี่ยเท่าที่ผมมองนะ คือมันก็ก็เสียไปนะครับ แล้วก็ได้คืนมา แสดงว่าเราเราเนี่ยก็สามารถฟาร์มอย่างนี้ได้ตลอดนะครับ คือผมลองไปแล้วนะครับ เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ทั้งวันเลยนะ แบบ หนึ่ง วันประมาณนั้นนะครับ โดยที่ผมมีประมาณ สามพัน ticket เนี่ย เราสามารถที่ เอ เอฟ เค ที่เนี่ยได้ หนึ่ง วันเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่มีของนะครับ แล้วอยากเออฟาร์มตันแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มอะไรต่อ แนะนำว่าให้มาเปิดอันนี้ฟาร์มเอาไว้นะ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย ถ้า map มันมีอัปเดตอีก เราก็สามารถที่จะฟาร์มตัวของผงเนี่ยได้อีกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลย และแถมเราก็มาฟาร์มตัวของเอ่อโหมดอะไรวะ โหมดโทเค็นนี้ได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากรู้ว่าไอ้โหมดโทเค็นเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะ ซึ่งตอนนี้นะครับคือผมก็ฟาร์มไอ้โทเค็นเนี่ยมันตันแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้นะ แต่จริงๆผมลงมาตอนนี้ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะอย่างตอนนี้ก็คือผมได้ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะทุกคนเนี่ย ticket ของผมเพิ่มมานะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะลงวนลงวนก็ได้นะทุกคนจะได้ไม่ต้องเสีย ticket บวกกับฟาร์มไปด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นวิธีที่ผมใช้นะครับ เป็นเคล็ดไม่ลับเลื่อนนะครับอืมเพราะว่าบางคนก็อาจจะใช้วิธีนี้เนาะทุกคนโดยการฟาร์ม ticket นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้ว่าฟาร์ม ticket ยังไงนะครับ ประมาณนี้เนาะ บางคนก็อาจจะไปลงดงลงดันนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะได้ประมาณสักสามสิบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนาะเนี่ยนะครับ มันจะเสียประมาณห้าสิบ ticket นะเมื่อกี้ผมมีประมาณสาม หกพัน หกพันสองร้อยหกสิบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็เสียไปห้าสิบนะทุกคน อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการนั่งลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำการเอ่อได้ของนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมผมปิดไว้ดีกว่านะเพราะว่าไอตัวนี้ผมตันแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาไปแลกก่อนนะครับสำหรับเป็นตัวของ Hurricane Token เนาะ เนี่ยจะเห็นว่าผมก็ได้ของมาแบบ เอ เอฟ เค อย่างนี้นะครับ แต่จริงๆ เออพอเรา เอ เอฟ เค แบบนี้ก็น่าเบื่อนะ อืม ผมก็เลยแนะนำว่าเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ฟาร์มได้นะครับ แถมฟาร์มควบคู่ได้กับของที่สำคัญสำคัญนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าโหมด Insane เนี่ย เราเราต้อง damage เท่าไหร่นะครับ มันถึงจะผ่านนะ อ่ะ damage ก็ต้องตีอยู่ที่ประมาณ เอ่อ มากกว่า ดี ที จี นะครับ หรือในหลัก ดี ที จี นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะมายืนตีได้นะ เพราะว่าเลือดมอนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ในหลัก ดี ที จี เนาะ มันอยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ หรือว่าอาจจะสูงกว่านั้นนั่นเองนะครับ อืม ก็ให้เราเล่นแล้วก็ ตีนะครับในการจบนะมันก็จะมาประมาณนี้นะทุกคนสามสิบนะครับแล้วก็ได้ไอคอเนี่ยหนึ่งอันนะ เอาล่ะนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตแลกเป็นตัวของอัปเกรด hub ตัวนี้ก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าตัวไอโหมดคอเนี่ยทำอะไรได้นะทุกคนเนี่ยเราก็แค่มาทำการเช็คนะครับนี่กดตรงนี้นะครับแล้วก็เรียกไปอ่ะประมาณนี้นะผมก็แลกไปนะครับแล้วก็อัพไปเลยนะครับอย่างนี้อันนี้แต่ผมก็ใช้หมดปุ๊บแล้วก็กลับมารีใหม่นะครับประมาณนี้นะทุกคนสำหรับไอ้มอโหมดโหมดคอโมคออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถจะเอามาแลกที่กง ticket ได้นะเพราะว่ามันเหลือประมาณอันนี้ของผมอย่างเดียวนะทุกคนคือไม่ได้ไปฟาร์มเลยนะผมฟาร์มแต่ไอไอไอคอตรงนี้นะครับประมาณนี้นะทุกคนวิธีการฟาร์มสำหรับตัวคอดัสระดับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ craft เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมสามารถที่จะเอ่อผมสามารถที่จะทำการอัพได้หมดไหมนะฮะสำหรับ relic สำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็น Shadow กันก่อนนะครับนี่พวก Shadow ก็อัพไปเลยนะครับเป็นพวกเอ่อ เอช จี เอ็ม นะครับถามว่าตอนนี้ได้ใช้ไหมก็ยังไม่ได้ใช้นะทุกคนอาจจะตก beta ไปด้วยซ้ำ <laughs> สำหรับเอ่อพวก relic level อย่างนี้นะทุกคนอ่ะเนี่ยเราก็อัพอัพไปก่อนนะครับก็ไหนใช้ก็อัพอัพไปนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็มีของแบบค่อนข้างเหลือ <laughs> นะครับอืมแล้วก็อัพอัพไปนะครับก็คือ relic ตัวไหนที่ขึ้นเอ่อ ยู จี เอ็ม พันแล้วผมก็จะใช้นะทุกคนอ่ะเนี่ยอย่างอันนี้ก็คือเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับอืมแล้วผมก็ไปอัพพวก อี เอ็กซ์ พี buff กันต่อนะครับอย่างอันนี้ก็ อี เอ็กซ์ พี buff นะครับผมก็ทำการอัพไปเลยอ่ะอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแล้วแล้วก็ drop นะครับคืออัพอะไรที่มันจำเป็นจำเป็นนะถึงแม้ว่าเมื่อกี้ผมจะพูดแบบเอออัพอัพไปก่อนอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ใช้นะอันนี้ก็ใช้นะครับอันนี้สำหรับพวก drop นะครับ drop ก็อัพไปเลย เอช จี เอ็ม เอช จี เอ็ม โอเคประมาณนี้นะน่าจะหมดแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของอ่า rank up นะครับ rank up เนี่ยก็คือจะทำให้การปลุกข้าม rank เนี่ยมันดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง อัพด้วยนะครับเพราะว่าเงาอาจจะดีกว่าในอนาคตอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครปลุกหรือก็ไม่ค่อยมีใครปั้นแต่เอาจริงๆใจของผมคิดว่าสายเงาเนี่ยยังดีอยู่นะทุกคนมันไม่ได้กากขนาดนั้นนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ relic ที่ผมอัพนะทุกคนก็ก็คิดว่าน่าจะตันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเอากล้ามปูไว้เอาไว้ฟาร์มพวกเงินอ่ะประมาณนี้นะครับก็วิธีการฟาร์มตัวของพวก legend เอ่อพวกไม่ใช่ legend ดิพวก mystery นะครับสำหรับพวกคอกับผงนั่นเองนะครับว่านี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าของที่ผมใช้ไปเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะจากที่ผมฟาร์มมาเห็นปะมันเหลือยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็จากที่ผมเหลือประมาณเท่าไหร่มา เก้าพัน นะครับก็ไอตัวเนี้ยนะครับไอผงเนี่ยสามารถใช้มันใช้ได้เยอะนะครับอืมอาจจะไปลงตัวอื่นก็ได้แต่ผมคิดว่ามองลง insane เนี่ยอาจจะเหมาะกว่านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า